อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมาอีกวันนี้ก็ค่ำมืดตื่นตาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยมาอยู่ พี่บ้านนี้เนาะทางบ้าน อ่าน้องส้มโอและน้องหลอดพี่น้องเอ้ย บ้านใหม่แล้วพี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เนาะ
สบาย
อ่าสบายดีปะ
ดี
อ่าโธ่ ลูกใหญ่
ไง
ใช่ไหม
สบายดีพอ
อ๋อลูกสาวลายดีเนาะ
เด้อพอเตีย
อ่าเอ้ยเจ้าบ่
แม่
เฮ้ย
แม่
อ้าวแม่ยังอ่ะ
แม่
แม่แม่ยัง
บ่ฮู้ชื่อ
ตาย
แม่
แล้วกันบัดนี้
แม่บุญเอิ้น
อ๋อแม่บุญก็แม่ยัง
แม่บุญแล้วก็แม่บุญตัวน่ะ
มาตัวนี้ได้แม่ยังตัวนี้
บ่ฮู้
ว้า อ่า
ลืม
อ่าฮู้แต่พ่อบ่ฮู้แม่
พูดตัวพอ
เอออันนี้แม่ใบอันนี้
แม่ใบ
แม่ใบ
มีใบ โดย
แม่ใบก็ได้
อืม อืม
แม่ใบ
เป็นไหม
งามแล
อืมอ้ื
ว
มไป
โอ้บลมแท้เนาะ
เออ เอาเอานี่ไม่นี่เออแจ้งอยู่บ่
หรือว่า
แจ้ง
อ๋อแจ้งอยู่เนาะเป็นยังดอก
เปิดแสง
แม่บุญก็งาม
อ๋อ อ่า
พอเตียงก็เท่
อ่า อยู่เป็นได้เพิ่น
พอเตียงก็เท่
อ่า
คือกัน
เออฮะ
หล่ออีก
บ่
นี่
โอ้ยเนาะ
เจ้ามากระเป๋าเจ้า
เว้าแย่งแย่งกันข้างผู้นั่นก็พอดีมันก็บ่ดีเนื้อ
โฟลี่กับกับเจ้าคือกันเลย
บ่
โดย
โอ
เมื่อวานนี้
เว้า
้
เจ้าว่าว่าไอ้พอเตียงกับแม่บุญคือกันบ่
โดย
อืม
เออ เบิ่งเบิ่งดูบัดนี้ว่าเห็นพอเตียงกับแม่บุญน่ะคืออยู่บ่
คือบ่
คือ
คืออยู่
โดย โดย
อืม คือได้แม่แม่บุญผมยาวข่อยผมสั้นอยู่ว่าคือ
เจ้าเป็นผู้ชาย
อื
คือบ่คือหม่องไหนคือหม่องไหน
ม
คือหนา
น่าคือกัน
หนา ดังปากตา
อืม
หู
หน่วย โอ้มีสองหน่วยกันตาเนาะนาง
หูนำ โดย
อืม
เออ
อืม อืมเป็นยังไงอ้าฉันคือลมแท้ โอ้หากลมบ่ตุ
โดย
อ่ะเว้นนี่บ่ได้ลมบ่เอาเลย
ฮอด
โอ้
บ่ลองเห็นมาเฮามาจากบ้าน
คนสิตกบ่จักอันนี้
ข้างหลังได้ตอนเฮา
อืม
ไปวัด
อืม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 
อากาศเปลี่ยนไป
เอาแล้วหาหัวโคมกั้นเอิงได้ซั่นแบบนี้
อากาศมันเปลี่ยน
ฝนตกนี่มันกันนาลุงดีอันว่าตอกลีว่าสังกะสีเจ้านี่
อืม อืม
มันสั่งลีนี่
ลุงลีลุงเตียงพอได้นี่
ลุงดีลุงเตียง
ข่อยก็ช่วยตอกอยู่เด้
โดย
อ่าตอกแถวนี้แหละ พี่น้องเอ้ยถ้าแม่นตัวใดหัวๆมันลุงลีเด้อ อ่าจำได้อยู่นะมันฉีกอยู่ ฉีกช่องชะมันนี่แหละสังกะสีฉีกแล้วตอก
ไก่น้อยเจ้าบ่นางนี่นะ
โดย
อ่า
อืมไม่จักตัวไก่น้อยอ่ะ
มีสี่ตัว
มีสี่ตัว
คนละสองตัวกับน้องหลอด
อืม
วันละสองตัว
โดย
ตัวได้ใช่ให้แม่บุญกับแม่ใบใช่ปะ
ให้ตัวนี้
นี่ตัวนี้
ให้แม่บุญโตโตตัวหนึ่งกะให้แม่ใบ
แต่สีเงาๆนี่บ่
อันนี้อันนี้ของเฮาละอีโตโตดำน่ะคอย
มันชื่อไก่เนาะเลี้ยงหลายๆพวกเดินกลัว
อื ม
เอออันน่ะข้างของเขาน้อยตัวหนึ่งอันนี้ให้ไม่บุญแล้วก็น้องหลอดให้ ไม่ใบตัวหนึ่ง
พอเตียงได้ใช่
พอเตียงก็หาย
อ๋อบดเลยเจ้าของมือ
เอา นี่เขาสิหายตัวน่ะ
<laughs> ว่า
น่ะตัว
อ๋อตัวใหญ่นะ
ไก่ชีโตสิให้สามนั่งเดือตัวเดียววันนี้
เออ
ไก่ไก่เขาน้อยตัวลายๆนะ
บดเลย เออเบิดจ้อยบัดนี้เจ้าของหมูเรือ
นะ ตีนดำนะ ก็อยากเอาให้พ่อ
อ๋อ
ใจดีแท้
ก็จะดีแท้ปะ
เอาแล้วนี่มันเลี้ยง
อ๋อ
ดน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 จะมา
มันใหญ่แหละต้มซั่วเด้อ
โดย
ป้าทุกคนเห็นน่ะ
ต้มให้แม่ใบกิน
อ่า
เออ
โดดใช้ชีวิตบ่เมื่อวานนี่
โอ้ย
อ่า
เพิ่นก็เห็น
อ้าว
เห็น
นั่นน่ะเฮามาครั้งแรกได้เมื่อวานนี้
เห็นแต่ในคลิปเนาะ
วันนี้แหละส้มโอ
อ๋อ
ส้มโอส้มส้มหยังก็ส้มหวานนั่น
สมจี๊ดเหรอ
ส้มโอหวาน
ส้มจี๊ด ส้มโอหวาน
ชู
ไม่สมโอจี๊ดเหรอ
เว้าเองเลยโอ้ย
หวานคืออันนั้นน่ะนี่วะ
เนาะ
โดย
เวลายิ้มมันแต่ฮักเนาะ
อ๋อ อืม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 
เวลาน้องเพิ่นยิ้ม
ตัดตันตัดผมมีเฮาอ่ะ
อืม
โดย
ให้น้องเพิ่นเล่ากว่า
อืม ไปลินกับน้องชายไม้ลาย
เจ้า
อะไรงานแล้วตัดผมให้
จนเหลือง
อืม
จนอันนั้นมันมีผมเยอะบ่พอเอามีแทมาโกนจนละ จนจน
<laughs>
เป็นไร
จนจนเหลือง
จะเลื่อม
จนเหลือบ
โดย
เกือบไม่ได้ไปบวชไหม อืม
ฮะลูกเมืองม่วนเชย
ม่วนใช่ <laughs> โอ้ย
อันนี้จะไปโรงเรียนนั่นมัวได้ไหนก็
ตีกันบ่ว่าอันนี้ตีกันบ่แล้ววะ
อื
เออแล้วว่าเป็นผู้ชาย
บัก
โดย
อันนี้บักกระเทย
ม บางทีแบบผู้ชาย
นุ่งชุด
ปากกันตีกันบ่
ชุดเป็นชุดไม่ยิ่งคือกันโอ้บักกระเทยเขาว่า
อื
แต่ผมมัดสั่นเลยเขา
ม
อายแล้วคนก็ได้
คิดว่าเป็นกระเทย
อืมอืม
เออ
จับได้ใส่หมวกไปค่ะ
ใช่
ไปติดมาใส่เหา
ติดน้ำหมูในโรงเรียน
อื
ตอนเขาโรงเรียน
ม
ทำไม่ฝึก
ตะกี้
น้องใส่ไม้ก็ไปเมื่อวานนี่ก็ว่าติดอีกเลยพอ
ไม่ผึก
มีมีอีกเลย อืมพอไปน้ำหมู่เด้หมู่เข้าโรงเรียน
ตอนมือนะคะก็ยังโบ
อืม
โบออกเอาเหล่าเหล่าก็ใบมะเขียบหยองใส่
หมู่เพิ่นมา
อืม
กันเอามก
หลินเมืองไกลๆนี่อยู่บนบ้าน
เอาทงยางห่อไว้ไข่เฮาหูขึ้นมาเต็ม
มาอีกแล้วบ่ตอนนี้ฮะ
มาอีกหรือว่าตอน
อ
เบิดแล้ว
แต่บ่มาขอยครบเลยข่อยอยากนี่
ื ม
อย่าติดน้ำ
<laughs> อยากติดบ่อยากแทงหัวหลุดน้ำเดือบได้ข่อยก็ได้
อืม อืม
แต่ว่าตัดจนสั่นยังบ่พอ
เออเดือบอีก
เอามิแท้เอามิแท้มาโกนจนเหลื่อม
อืม
แต่แต่ตำอิดนะแล้วตัดแล้วใส่
จะเฮียนออกยังไง
แล้วว่าแล้วว่าว่าตามอิดนะแล้วว่ามีวิกผม
อื
แต่ตัวที่จริง
ม ตัวมีวิกชัย
เลย
เอออ่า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 
จังให้ย่าตัด แม่นบ่
เลย
อ่าบัดบัดตัดแล้วบัด
อ่ายันอายเด้
ไปเรียกกันยัวยัวเกียนไหนตะวิดไหน
ตัดแล้วบิ๊กผมกับบ่มี
เลย
ยัวเกียน
ถาม
เกียนผม
ถามว่าวิกผมเนี่ย
ยาวโพดเลยมา
บ่มีว่ะ
เกียน
เนี่ย
อืม
เอาหมวกเอาบ้อมบ่วงบ้อมยาแล้วไปใส่กันก็
มือ แต่แต่ตอน
จนเห็ดหน้าบูด
อ่า
แต่แต่ตอนตำอิดนะแล้วใส่มีตัดแท้นะ มีแต่บุ้มบิ่ม
บุ
หัวแล้ว
จับลายคือข้างต่อเลยป่ะ
เลย
นี่ก็ผู้ชายได้เนาะว่า
ตอนตอนตัดผมเลยเฮาไต่ออกมาเต็มอยู่
อืม
กำมือหนึ่งก็ยังบ่พอ
อ่า
พิเศษแท้มื้อนี้เนาะ
สองกำผู้
อืมอืมอืม
ฟองจะหมายนอนใส่จ้ะ ว่าหยวกตัดออก
อืม เย็นสบายพี่น้องเอ้ยมัน
ถ้าหัวถ้ายังกระบอกเนาะ
เออมัน
บ่ออกสระแบบก็บ่ออกเฮานี่มันยานตายเอา เอาไปเอาผมกับเฮาไปต้มใส่มื้อหนึ่งมันยังบ่ตาย
อื
อันตู้ให้นะ
ม อืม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  พิลึกพิโลแท้ โอ้อ่า
เป็นความมันสีแม่เนาะ
อืม ฮะ
มันซินน่ะมันบ่ไข่มัน
ไปอยู่ อืมไปผู้
ใครอยู่
ไข่พญานาคบ่
ใครพญานาคเจ้าของใครพญานาคอันใครพญานาคเคยเห็นบ่
เจ้าเจ้าเคยเห็นบ่ เจ้าเคยเห็นบ่ไข่พญานาค
บ่เคย
เคย
ข้อยเห็นมันแล้วได้บัดนี้
เคยเห็น
วันนี้แม่บุญก็ไปไหว้หาชิ้นครั้งแรกใครพญานาค
รถเหยียบจนเป๋บ่
ไข่แท้บ่
อย่าจนแปร
อ่า
ไทยแสดงว่ามันตกลงมา
อ่า
ซ้ำจนซ้ำดำคลืออยู่
จนเขียว
จนเขียว
<laughs> จะกินข้าวแล้วมื้อนี้ลูกล่ะ
กินแล้วกินกับปุ้น
แล้ว
อ
พอนะพอเพิ่มืซื้อมาแต่เซโน
ม อืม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 เป็นยังไง
บ้านท่าเออชิโนชิโนปาน
เออเออเออ
อืมอยู่บรรทัด
อยู่บ้าน ลืม
อ่า
ธาตุอีหัง
นี่ตัวเองว่าคัน
เป็นอะไรมานอนที่ไม่นอนรับอยู่บ่
โอ้ยเป็น
นอนหลับ
หืม
รับใบโปะ
อืมบ่ได้ฝันเห็นเด็กเห็นเบอร์บ่บอกหน่อยกว่า
บ่
เมื่อวานนี่แม่บุญว่าว่า
แม่แม่แม่ว่าสิอ่าสิมาขอเลขนำ
เออนี่นะมาได้ดิ
อืมมาแล้วนี่หก
พอ
บ่ได้พัน
โตนะ
ใส่ถูกเตียน
พอต้องมีบ่มากับขอมาน้ำพอเตียง
เริ่มจะต้องมันก็
อืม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 
ห้องคอเรียกนะ
ขอที่รถเมื่อไปน้ำแน่ว่าเจ้าสิไปไสว่ะ
แต่ว่าบ่ให้พวกให้เอิ้นบ่ให้พวกให้ถาม
ไปหาน้องส้มโอว่าสิไปถามเด็กกับเราก่อนนะ
อืม ให้เป็น
บ่ได้ผ่านเลยบ่
บ่ได้พัก
เป็นจังได๋ซะ
อืม ใช่
เนาะภาษาคอน้องบ่เตียงมาน้ำเราอยู่บัดนี้
อืมแล้วกันบัด
นั่นมันข้างเมื่อแล้วบ่ได้คอย
ครั้งแรกได้แม่บุญมาถ่ายคลิปน้ำเล่าคำมืดไปสินะ
ชุกลงรถเลย
อืมแต่ก็มี
แต่เก่าแม่บุญนอนแล้วเจ้านี้นะ
ก็มีแต่ฮ้อนเด้ มานะคอยได้เจอมือตลอด <laughs> บ่ได้ไปนำก็ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามักอากาศเย็นเด้ชิได้นี่
เจอมืด เจอมืด แม่น
สบายพี่น้องเอ้ยแต่เสียอย่างหนึงมันมืดนั่นแหละ อ่า
ก็ มันก็ ภาพก็สิบ่สวยงามปานใดเนาะ
โดยหัวโคบมีอยู่แต่ยาละ
คือบ่ให้มีใบอยู่ถ่ายอยู่รถแล้วเป็นหวัดลมพัดเรา
อืม อ่า
เออจะควบอีกเลย
อื
ไม่ไหวนะ
ม จากได้เราจะลงมาอีกแล้ว
พูดได้ค่ะ
มันวุ่นกับการ
อืม
แล้วขึ้นไปนำกัน
อืมค่อยได้สละตากลมนี้ค่อยติ
ขึ้นไปนำจักวะ
เอ้า เดี๋ยวสิ
แบบนี้ได้แบบอ้อมค้อมเลย
อืม ไปไปเมื่อบ่
เออ
อ่า
มันค่ำล่ะ
เนาะ
เลย
อ๋อ
ยันยันผีบ่
เลยยานหนาจนเจ้า
<laughs>
อย่างนั้นน่ะ
อืม เป็นแบบไรโสนน่ะ
อืม
จะเคยเห็นบ่
บ่เคย
แน่จะเคยย่านซะ
อันนั้นหยาแล้วว่าเว้นนี่ตาหัวแท้
อืมอืมอืมเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าป้าชายมาพี่ลูกหลาน
ๆว่าให้เขาเตรียมหัว
มาเอาหิวเอาน้ำก่อนไปซื้อน้ำมาให้ได้มันนี่
เลย
เออเจ้า พี่น้องเอ้ยไปอ่าอันนี้ก็ได้อ่ะโดย
เสียงหยัง เสียงหยัง เสียงเอีย เอ้ย
เอ้า
เอ้า
มันคือจุดเลย
เอ้ยมือมือ
เบิ่งเบิ่งหาเบิ่ง โอ้ย
อ้าว
ถ้าต้นไม้
อ๋อ โอเคโอเคเบิ่งเบิ่งมาคอยเปิดกันดูน่ะ
เดี๋ยว น้ำออก
อ่ะลงมาเนาะ
โอ้มีไฟ
<coughs> มีไฟอีกเลย
โคตรคัก
โคตรขักเลยแม่พี่เจ้ามาหิวลุ่มพี่เอามาอันเนี้ยปั่นกันกับป้าเพ็ญผู้ผู้รับชีแพ็ค
งามอะไรเนาะ
โดย
อ่ามามามา
เอาตัวเองยอมแล้วว่าหันเพิ่มแล้วว่ายอมให้ยังคนว่า
บ่ อันอันต้นต้นเบี้ยไม้น่ะลูกละเอามาดู
ยอมน้ำคือกัน
เอา
เอาให้น้อง
บ่เอานี่บ่ได้เอาหิวไป เออเอาต้นเบี้ยไม้น่ะกบก้มลงเด้อ
ไม่ถูกพื้นนำบ่
เอาแม่นแหละอ่า
เอาเอาเอา
คอยเด้อ
นั่นน่ะ
โอ้
ปลูกก็งามเลยเนาะ
เอามา
เลย
อืมเอามาเบิดนะมาเบิดนะมะพร้าวสองต้น กระเบี้ยมะขนุน หรือมันบักมี่ ยายชีบ่มักบักมี่ อ่ามามะพร้าวน้ำหอมอันนี้ มา
อันทั้งทางในระบาดในประธาน
ฮะ นอนไปชีเด้อตู้เด้อ
โดย
นอนที่แต่กระพังเอาลงประมาณครึ่งลูกก็ได้
อันอัน เขาจะปลูกแค่ไรอะนะเขาจะปลูก
ฮะ เอาเจได้ก็ได้แต่ผูกหิมหัวแหละ
โดย
อ่าผูกวงใดก็ได้ดอก
เอามาย่อลองหลอด
ใช้นั่นน้ำมาไหมเอามาขึ้นแพ็คนึงอีละ
โดย
อีนั่ง
เอาไปหาแล้วนะนี่นี่นี่
เอามาเอามาแพ็คนึงเดี๋ยวเพิ่นไปป้าเพิ่นให้ไป
เขาได้ยินอยู่
ให้ไปอันน่ะ ให้ยายเพ็ญพี่น้องเลย
ให้ป้าเพนวะ
อ่ะนี่นะ
เอ่อป้าเพ็ญป้าเพ็ญโต
เอาตัวนี้ไป
อ่าซูรซีอันแม่กกนี่มัก อ่ามักม่วง
หมกปาง
ชูของน้ำ
มักปาง มักปางมักเปื้อ อ่า ฮะ
มันนี่มือเจ้าได้
พยันนี่มืออีกโอ
โดย้
ยเนาะอ่าอ่า อ่า อืม ฮะ
ไม่ใช่
บอแมนแนว
เนื้อของน้ำนะ
พัดห้องน้ำ
เออ เอาพี่น้องข้าวน้ำกินแล้วมื้อนี้ติ
นี่เด้อน้ำยาล้าง
โดย
เออมาพี่
ห้องน้ำนะ
โดย
โดย
ก็ได้ปะขอบใจหลายๆ
ตั้งสวมก็ได้
อ่ามันจากมืดพี่น้องเลยเดี๋ยวจี้ใกล้ๆเอานี่แหละเนาะ อ่าอันนี้ใส่เบิ่ง บรรยายเบิ่งดู
อ่ะ
อ๋อ
พอเสียงเราก็ซื้อมาได้อันนี้
ฮะ
แม่นจะบอก
อืมแมน กับยาสีเขียว
ฟันเนาะแล้วก็ยาสีฟันืยาสระหัวสบู่
อ ม
แทบ
อ๋อ
แฟบแล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำ
ยาล้างห้องน้ำ
พอเสียงก็เอามาแบบนี้เลย
อืม บ่
โดย
โอ
อันนี้ก็เอามาแบบเดียวกัน
้ เออเออเอาไว้เอาไว้ใช่เลยเอาไว้ใช่เลย อ่าฮะ
คือของ
เอาไว้เลยลูกอ่ะเออเออเอาไว้ใช่เอาไว้ใช่
ของเขาน้อยชีไปนี่
เก็บไว้ใช่
อ่าอืมเอานะ
ใช่ก่อนมันเหียนเลยจังใช่
เออมันเหี่ยนเนี่ยก็ใช่
อันนี้ก็พอพอเสียงก็ซื้อมาอันสีดำ
อืมโอเค
มันเป็นหกกาฐาน
อ่าอ่าอ่ามีหลายอันก็ดีแล้วเอาไว้
จะไปใส่ลายลาย
อืม
จะปลูกทางในระวัง
เอ
ยังกก่นะ
อ
ทางพ้นบ่
อ๋อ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 
บ่พอเตียงยังกก
ฮะ ฮะกกอันน่ะหมักปาง
เออ
อ๋ออ๋อหมักเบี้ยเบี้ยหมักขนุนหมัก อันน่ะ หมักมี่หมักพร้าวเพิ่นให้ซื้อหมักนาวหมัก ใบคิวอีกแต่ว่ามัน
อ่าก็ขี้หูดเขาน้อยได้แล้ว
ยังบ่มี ได้แล้วบ่โอเคโอเค
โดย ทางได้แล้ว
อ๋ออ่ะแป๊บหนึ่ง
น้องสิหนาว
บ่โอ้ยันน้องหนาว
เลย
<laughs> น้องก็บ่พบเสื้อสองตัวเพิ่น
อ๋อ เจ้าก็ฮู้ว่าว่าว่าแม่มีน้อง
แล้วขัดเข็มขัด
เอ้า
โอ้
<laughs>
จักเนาะ
โอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
บ่ฮู้เราก็ฮู้อีกแน่เบิ่งอันเด้อยู่แล้ว <laughs>
อืม บ่หนาวหรอกมันนางนาอยู่หุ่มไว้
นะ
ตัวเองตัวเองก็เบิ่งอยู่ห่างอันนี้เพิ่น
อืม
มันคงๆนี่
อ
เออื
ม
เจ้าว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย อ่ะลองเบิ่งลองทายเบิ่งเนาะน้องชมพู่
อืมอืมอืม อืม
กับน้อง
ผู้หญิง
ผู้หญิงบ่น้องได้ครับ
โดย ผู้ชายแบบ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย <laughs> ชายอ่ะบ่เตียงเป็นพยานเด้อ
ผู้ชาย
อืม ผู้หญิงไผว่าผู้หญิง
อ่ะน้องชมพู่ว่าผู้หญิง
ขาน้อย
อ่ะบักหลาว่าผู้ชาย
อ่าน้องหลอดว่าผู้ชาย โอ้ อ่าไม่ตู้ได้ใช่น่ะ
ว่าไพ่สีหัวถือ
มันก็เดาบ่เป็น
แล้วบ่เป็น <laughs>
อืม ไม่ตู้ว่ากระเทยไม่ตู้ว่ะ
บ่บ่ได้เป็นกระเท
<laughs> บ่ได้เป็นกระเทย
ย
อ่า
ไปเจ้าน้องน้องเกิดมากับอุดมสมบูรณ์แหละ
บ่ อุดมสมบูรณ์
โดย
เพิ่นฮู้อีกเนาะ
อ๋อ อืมอืมอืม
เลย
พี่น้อยจักอุดมบ่อุดมแล้วเห็นเนาะ
เกือบกับแซ่บักหลาเอาเวลาขึ้นนอนล่างตีนเด้อในตีนหมอกเนี่ย
เกิบบ่มี
อื
มีเกิบนั่น
ม
ในธงนะ
เกิบมีแต่อันเอาไว้ให้
ยังอยู่
นั่นในธงนะ
แม่
เอาไปเอามามา
เกิบค่ะ
จักคนหัวไปจังตลอดเอ้ยตัวเองว่ามึงก็
ยัง
เอาหัวมา
อย่าหัวหลายตัว
อืม
เหมาะ
มามันหมุนเจ้าเด้
อืม หัวหลายกูจะล่มผลิกแล้วว่าผลิกพุดแม่นนี่นะเด้
อืม
หัวว่า ขาดจะบ่ได้เกิด
เกิบเอาไว้นะเอาไว้
ไม่บุญวะนะ
แม่นเพิ่นสิไปเรือนน้องปลาเออเอื้อยปลา
หึ โดย ไปเฮ้ยน้องเฮือนน้องปูปลา
เออ
ไปถ่ายอยู่เฮือนไอ้เพน
เลย
พี่น้องเห็นเนาะ อืม อ่ายังยังขาดยังบัดนี้นั่นน้ำกระทางน้ำก็ได้แล้วเนาะ
น้ำก็ได้แล้วช่องทาง
อ่าใช้ใช้ทางน้ำนะพาคนไปเบิ่งด้วยนะ
ในห้องน้ำ
เออทางน้ำ
อ๋อ โอ้ มาพี่น้องเลยเนาะ อืมโอเค
อันนี้กระเตาะกระบูค่ะหน่อย
สองทาง อ
กระเตาะสืบู่
มโอเคโอเค เห็นในคลิปก็ว่าสิซื้อมาให้อยู่พี่น้องทางแดงกับทางฟ้าเนาะ
โดย
โอเคได้แล้ว
ได้แล้วสองทาง
อืม โอเคปิดไว้ปิดไว้บาทนี้พี่น้องเห็นเนาะ อ่า อ่าที่โต อ่ะ เอามีแต่อ่าให้เจ้าไปพักไปผ่อนพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำซ้ำปลามีแล้วเนาะ
โดย
โดย
อ่าแนวกินได้ซะนะ
มากิน
จะไปซื้อเอา
นี่แล้ว
อื
ดีบ่เอาดีซื้อมาให้บ่
ม
โดยอันนี้รับรับซีน
แบบซื้อข้าวหมกปลาบ่นี่บ่
อืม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  อืม
คือสิแม่นลืมจะตอนนี้
เอาไว้
แม่
อันนั่นก็แนวกินชุกเนาะเอาไว้โดนก็มันบูดได้เนาะ
แม่นมื้ออื่นถ้ามันดีนะอากาศเย็นมื้อนี้ถ้าอากาศร้อนอยู่
โดย และ ตัวเองว่าตอนนั้นนะว่าจิกินปิ้งตำเอ็นเพิ่มซื้อมาเมื่อคืนอ้าวคุณว่าไปจะว่าเฮาบ่อยากเลยแกงหลายอย่างเนาะปิ้งปลาแล้วก็ปิ้งปลาตัวเองกินปิ้งปลาจะเปิดกินข้าวผัดบาด
อืม อืม
กินข้าวผัดพอเตียง
มื้อเช้ามาก็กินข้าวผัดอีก
อืม อืม
วันนี้ตอนเที่ยงนี่จังหมดปลานะวันนี้ตอนตอนตอนเช้าไหมจังหมด
อืม
เนี่ยสี่คนกิน
วันตอนเที่ยงว่าสิกินปิ้งจามว่ะอืม
อืมโดยเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าดีแล้วมันอ่าผมมีแนวกิน
โดย
อืมอืมช่วงก่อนน่ะบ่มีไผไปหาก็เหงา
โดยเงาแหละหิวเลยทุกคน
อ่าหิวพร้อมติ
โดย
คิดฮอดพอเตียงอยู่ครับ
อืม
อืมบ่เอ
เปียว
อืม
พอเตียงคือบ่
จม
อ
มาว่ะ
อืม
คอยอยู่
บ่
คอยถามผมมา
เตียงก็เว้าสโลเพิ่นได้แต่ว่าเนี่ยปะเตียงก็บ่มา
อืม อืมข้อยก็ไปปากเซพู้น
โดย
อ่าหากะสิมานี่
โดย
อ่าไปพุ่นไปพี่ไปบื้นไปจะขึ้นชิโปนอีกนี่
โดย
เดี๋ยวไปเลยเลย
แล้วก็มีเวียกแล้วแหละเนาะ
เออเฮ้ยมีเวียกหลายได้ข้อยก็ได้
อืมเราบ่ได้กินข้าวอยู่เรือนนี่นะเด้
ไปตลอด บ่ได้อยู่
อืม
อื
<laughs>
มไปตลอดชิแล้วจนค่ำจนมืดเพื่อสิมาฮอดเฮือนแต่ละเทื่อก็ได้อ่าใครอยู่ดอกมาอยู่ใกล้แล้วบัดนี้
แม่นไปตลอด
โดย
อืมทางนี้มาทางนี้ก็ไปหลายครอบครัวอยู่พี่น้องเอ้ยติดๆกันพุเข้าไปในพุ่นเนาะทางที่เอ้ยจิตทางเอ่อน้องมวยน้องอ่ามีน้องไม้พี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนอืมนี่ก็เอ้ยเพ็ญอ่าเนาะจักไปฮอดไสละเฮือนแล้วก็
น้องไฟบ่ น้องลำไส้
อืมน้องน้ำใสนั่นลืมหลายหลายกันละมาแถวนี้พี่น้องเอ้ยหลายขนาดออกไปให้กันน้องเตี้ยผู้เนาะ
โดย
น้องเปียกอยู่ซอยนี่บ่
เออ ยังได้ก่อนสิฮอดก่อนสิฮอดอันชาติห้างนั่นแหละ
อ๋อก่อนได้บ่
อืม แม่นก่อน
คิดว่าอยู่แถวนี้มีก่อน
บ่ บ่อ่าฮะแต่มันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็เอาน้ำเอาอันนี้มาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเข้าก็ได้แล้วเนาะ
โดย
โอเคเห็นในคลิปแหละทั้ง
โดย
อ่าแม่ป้าเพิ่นให้ซื้อมาให้อยู่แต่ว่ามัน
โดย
อ่าเบิ่งในคลิปแล้วก็เลยมีแต่ว่าให้มันเบิดก่อน
โดย
ให้มันเบิดตัวนี้ก่อนจังสิซื้อมาให้อ่าพี่น้องเอ้ยซื้อมาหลายก็มันมันกินบ่ทันแล้วมันเป็นหมู่เนาะโอ้
ภายในอยู่ชวนตัวเองเฮาได้ทำได้ก็ยังว่าอยู่บ่เฮา
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคพี่น้องเอ้ยยังเหลือยังก็อยู่พุ่นน่ะตู้บัดนี้
เรือตูบ
อืม
อื
ผักกาดนี่แหละกับหญ้ากับไม้แน่อยากได้ไม้แน่มา
ม อืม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 
จะได้มันงามเฮาก็เอา
อืมอืมอืมเอาจ้ะครับมันยังบ่มีไผไปแก้ให้ก็เฮาลงมาแต่เซโปนบ่ได้สิไปแก้เบิ่งให้เด้อ
โดย โดย
อ่า พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังยังหญ้าหญ้าก็เสียดายเด้หญ้ายังใหม่ๆหนึ่งเนาะ
โดยยังใหม่ๆหนึ่ง
อ่าเพราะว่าเราก็
โตอันน่ะโตโตซิดซิดไฟน่ะเอามาแล้วนี่
อื
ไปพุ่นล่ะไปทางใดล่ะ
ม
เน่กองอยู่เลย
อืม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 
เอามาแล้ว
เอามานะ
อืม
ยังแต่โตโตมุ่งหันผัน
อืม เดี๋ยวมาเฮ็ดมาไว้อัน
โดย
อันน่ะ มุง
โดย
เฮ็ด เฮือนครัวเนาะ
โดย
หรือว่าคอกกงคอกไก่พี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้อ ไปซะนะค่อยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อลูกหล่ะเด้อมันค่ำเลย
โดย โดย
โดยอย่าเผาเลยเฮ้ย
เรายังไม่ได้เปิดกล่อง
เอ่อ
<laughs>
เอาข่อยสิข่อยข่อยสิเอาเงินไว้
เปิดแล้ว
ขอบใจ
อันอันนี้เด้อไว้ให้อัน
ขอบใจ
ไว้ซื้อกินตั้งแต่ข่อยบ่มาเด้อ
โดย
โดย
อ่าฝากขอบมุกขอบใจทั้งแม่ป้าใหญ่ใจบุญเพิ่นแน่อยู่
อืม
ผู้ที่เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังนี่แหละให้เจ้านี่แหละเจาะน้ำเจาะในให้เจ้านี่
ขอขอบใจหล
ใจละลาย
แหละเพิ่นให้ข่อย
ายๆบุญคำ
เด้อแม่ใจบุญ
ซื้อน้ำมาให้
โดย
อืม
ขอมกขอบใจหลายๆบุญ
สดผู้ซอยผู้ค้ากระไดกระดอยกระได
ขอมกขอบใจหลายๆ
บอกทีละคนล่ะ มันจังบ่ชนกันเอาอวยพรแต่ละคนแต่ละทีละคนทีละคน
ขอมกขอบใจหลายๆบุญคำบุญชูอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง แม่ผู้ใดเอามาให้ก็ขอให้รวยสุดทั้งผ้า
แม่ใจดี
แม่ใจดี
ขอใจบุญ
ขอขอใจบุญ
บุญ
พอพอได้เอามาให้ก็ขอให้รวยสุดท้องพระ
โดย
โอเที่ยงให้ร่ำให้รวยคือกันนั่นแหล้วผู้เอามา
พอเตียงขอให้รวยคือกัน
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้กินก็ได้
อยู่ดีมีแรง
โดย
ฮะ
สาธุเอ้า
รวยไปทางไหนตลอดปลอดภัย
ขอโมขอบใจหลายบุญคำบุญสู้เด้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าแม่ป้าใจดีผู้ใดเอาของอยากของกินมาให้หลานก็ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าคือพ่อทุกๆคนที่เอามาให้ลูก
โจรหายยามพานมาให้ยามาเบียดครับ คำชู ลูกหัวลูกน้องก็ได้
กิน ให้รวยขึ้นซ้ำสุดท้องฟ้าเลย
โอ้ยสาธุ
สาธุ บ่ให้เจ็บบ่ให้ขายเด้อ
โดยโดย ไปค่อยกลับกันเด้อลูกหล่ะบัดนี้อ่าสบายดีเด้
โดยสบายดีบ๊ายบาย
อ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย
ถ้าได้แล้วแนวไปเขาจะพบ
ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทาง
กันว่า
กลับก่อนบัดนี้เนาะเดี๋ยวสิเอาน้ำไปให้สาวเพ็ญต่อพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง อ่าเบิดสุขุทุกคนแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง อ่าแม่ป้าใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้สุดได้ช่วย ทางน้องส้มโอมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับวันนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเจอกันอยู่ไซโปนพี่น้องเนาะขึ้นไปเก็บงานเก็บการก่อนพี่น้องเอ้ยขึ้นไปซื้อไม้ซื้อตอก ให้ทางอันน่ะน้องซันไลพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อ่ามีผู้ใหญ่เฮ็ดเฮือนให้เพิ่นแต่ว่าหากก็ได้แต่เสาก็ไม่แป้นปูพื้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าและบ่เตียงที่ดำเนินการเฮ็ดให้เพิ่นให้มันแล้วมันทั่วพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับวันนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ไป